ค่ะเรามาฝึกวิธีการเติมเงิน เอส ซี เอ็ม Point นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะโอนเงินผ่านแอปธนาคารเราก่อน หรือใครสะดวกตู้ เอ ที เอ็ม นะคะเราก็โอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็จดเลขบัญชีของบริษัท Success More ธนาคารอะไรก็ได้นะคะ โอนเข้า Success More ที่เราสะดวกนะคะ มันจะมีเลขบัญชีเดี๋ยวปุ้ยจะแนบไปให้นะคะ โอนเข้าผ่านแอปแล้วเราก็ได้สลิปมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแจ้งโอนนะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกัน เราโอนเงินเข้าธนาคารของ Success More แล้วนะคะ ปุ้ยเลือกโอนเข้าที่ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ แล้วเราได้สลิปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการก็คือไปแจ้งโอนในเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปในเว็บไซต์ด้วยกันเลย เมื่อเราได้สลิปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแจ้งโอน แจ้งโอนในหน้าเว็บไซต์นะคะ เข้าเว็บไซต์มาก่อนนะ แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้ค่ะ แจ้งโอนเงิน ถ้าเราไม่มาแจ้งตรงนี้นะคะ บริษัทจะไม่รู้ว่าเราโอนเงินนะคะ แจ้ง แจ้งโอน เอส ซี เอ็ม Point นะคะ เราก็จะมาที่รูปมือ สีส้ม จิ้มเลย หลังจากนั้นก็จะเป็นรายการนี่ค่ะ เขาจะเป็นรหัสเราแล้ว ชื่อเราแล้วนะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรของเราเอง อีเมลจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ มาใส่วันที่โอน เพิ่งโอนไปเมื่อกี้คือวันที่สองเดือนเก้า เวลาโอนนะคะ ถ้าเวลาโอนจำไม่ได้เราไปดูที่สลิปนะคะ สิบสามจุดห้าห้านะคะ สิบสามจุดห้าห้า ก็พิมพ์เลย สิบสามจุดห้าห้า แล้วก็มาที่โอนเข้าไทยพาณิชย์ของบริษัท Success More นะ โอนไทยพาณิชย์ใครจำเลขบัญชีไม่ได้มาดูช่องนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็โอนจากไทยพาณิชย์ของเรา โอนทางไหน อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง แอปโทรศัพท์นะคะ จำนวนเงินเมื่อกี้ หกพันสองร้อยสิบ บาท เราก็เลือกไฟล์ เลือกไฟล์รูปภาพนะคะ รูปเยอะก็จะไปเปิดดูนะคะ ใช้การเปิดดู ล่าสุด หกพันสองร้อย อ่า หกพันสองร้อย นี่ไฟล์มาแล้ว ใครที่ไฟล์ใหญ่นะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยนะ นี่ อ่า เลขอ้างอิงไม่จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มาสไลด์มาสุดเลย มากดบันทึกค่ะ อยู่ตรงนี้ บันทึกค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ รอทางบริษัทอนุมัติตกลง นี่ค่ะ ก็จะเกิดบิลตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะ บิลตรงนี้ค่ะ เห็นไหม เป็นรูปกากบาทนี่คือเงินยังไม่เติมให้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เดี๋ยวเงินก็จะเติมเข้า เอส ซี เอ็ม Point เราตรงนี้ค่ะ นะคะ ทวนนะคะ ให้เราโอนเงินจากแอปธนาคารเราหรือตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เข้าธนาคารบริษัทเลือกจะโอนธนาคารอะไรเราจดเลขบัญชีเรียบร้อย แล้วเราโอนแล้วเราได้สลิปมานะคะ เราก็มาแจ้งโอนในเว็บไซต์แค่นั้นเองค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอเข้าโอนเข้า เอส ซี เอ็ม Point นะคะ